เจ้า มีชิ้นเดียวขายราคาพิเศษเลย มาทุกคนเร่เข้ามาเลยนะ
ขยะ
ของลูกศิษย์ผู้สืบทอดโหลเก่าตีเองกับมือเลยนะ
เกราะนี้ดูเหมือนทนทานแต่รายละเอียดบางมาก
อย่ามัวลังเล
ไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเลย
พิเศษมีชิ้นเดียว
น่าสน
จริงด้วย
โอ้ย หน่อย แต่แกจะหาว่าเป็นขยะกันนะ
ข้าบอกว่าเกราะนั่นคือขยะ แล้วรวมไปถึงช่างที่หลอมเกราะด้วย
นี่ตะแกนี่ อาจารย์ข้าคือลูกศิษย์ที่สืบทอดของผู้อาวุโสโหลเกาประธานสมาคมช่างตีเหล็กตอนนี้เจ้ากล้าบอกว่าเกราะที่อาจารย์ข้าหลอมเป็นขยะถ้ากลับต้องถูกสายเลือดเทพตีเหล็กอย่างเรานี่แต่วันนี้จะไม่พูดให้ชัดอย่าหวังจะได้ไปไหน
ได้งั้นข้าจะพูดให้ชัดเจนเลยก็แล้วกันอย่าว่าแต่อาจารย์ของเจ้าเป็นใครต่อให้โหลเกาอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่าเขาเป็นคนตีเกราะอันนี้จริงๆข้าก็จะมอบคำว่าขยะให้อยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ย เดี๋ยวไป
ดูผู้เฒ่าคนนั้นสิ
แบบนี้ก็ไม่
ใช่
รู้ได้ยังไงอ่ะ
พวกเจ้าไม่เชื่อใช่ไหมได้ งั้นข้าจะบอกความจริงให้ เกราะเงินชุดนี้
สุดยอด
สร้างด้วยวิธีการคล้องโซ่เชื่อมต่อๆกัน พวกเจ้าดูให้ดีๆสิ
ดูไกล
ขนาดแต่ละแผ่นของเกราะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ภายนอกตัวเกราะดูสง่างามแต่ความจริงแล้ววัสดุมันเปราะบางมากๆ ส่วนเกราะเงินเรืองรอง ก็ใช้แผ่นเกราะที่ขัดออกมาจากเหล็กกล้าและชุบเงินอีกชั้น แข็งแรงกว่ากระดาษแค่หน่อยเดียว
นี่เกราะของข้าเดิมที่มีไว้ใช้ประดับเท่านั้นไม่ได้มีไว้ใช้จริงก็เลยต้องสร้างแต่ละชั้นให้บางถึงจะเห็นผล น้ำหนักก็เบาเบาใส่และไม่หนักจนเกินไป ของประดับแต่แกรู้จักไหมของประดับน่ะฮะ
แล้วขนาดแผ่นเกราะที่ไม่เท่ากันล่ะเจ้าจะว่ายังไง
ก็ คือ ว่า ความสวยงามที่แตกต่างท่านอาจารย์เทพตีเหล็กโหลเก่าคือคนสร้างเจ้าจะเข้าใจอะไร
โหลเก่าสร้างเกราะเงินเรืองรองเอาไว้ชิ้นเดียวก็จริงแต่ว่า เจ้านะเลียนแบบได้ห่วยแตกมาก เกราะเงินเรืองรองที่โหลเก่าสร้างเอาไว้ คือเกราะเกล็ดใช้โลหะเงินบริสุทธิ์ผ่านการแยกสกัด จนกลายเป็นสารสกัดเงิน ถึงเกราะจะบางแต่พลังป้องกันแข็งแกร่งมาก ถึงจะบอกว่าเป็นของประดับแต่ใช้จริงก็ต้องดีด้วย ที่บอกว่าเป็นขยะถือว่าให้เกียรติมากแล้ว
จะโอ้ย
เอ้ย ได้ดูฉากสนุกสนุกอีกแล้ว
ที่แท้ก็เป็นนักต้มตุ๋นจริงๆด้วยมาดูถูกช่างตีเหล็กอย่างเรา
หลอกเราเหรอพวกเรา
เรา
ทนไม่ได้
โอ้ยว้าว โอ้ย
ต่อไปก็อย่าแอบอ้างชื่อของเขาไปหลอกลวงคนอื่นอีกล่ะ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็อย่าหวังจะได้อยู่เมืองเซินซินอีกต่อไป
กลัวแล้วจ้า ข้าจะจัดการเจ้า